สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของการดูเรทเงินในเกมนะครับ รวมถึงกลุ่มซื้อขายไอเทมนะครับ ว่าเราจะดูตรงไหนนะครับสำหรับแต่ละเกมเลยนะครับ เพราะว่าผมรวบรวมให้แต่ละเกม ทั้งหมดที่รวบรวมไว้ก็น่าจะประมาณ เจ็ด เกมด้วยกันนะครับ ใครชอบเกมไหนก็ลองเล่นแล้วก็ลองเข้าไปดูเรทเงินในเกม แล้วก็กลุ่มซื้อขายของแต่ละเกม ได้เลยนะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเรทเงินในเกมดูตรงไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มซื้อขายนะครับ เราจะดูตรงไหนได้บ้าง บางคนอาจจะค้นหาไม่เจอนะครับ หากลุ่มซื้อขายไม่เจอ ผมก็เลยรวบรวมนะครับ มาให้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ผมรวบรวมมาให้นะครับ เราจะไปดูในตรงไหนนะครับ เพราะว่าเผื่อบางคน บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในส่วนของเรทเงินเกมแล้วก็กลุ่มซื้อขายไอเทมเราจะไปดูตรงไหนนะครับ สำหรับการดูนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าที่ Facebook นะครับ Facebook ก็ให้เราพิมพ์นะครับ ด้านบนนะครับ พิมพ์ด้านบนว่าเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ นี่ครับ เราก็จะเจอนะครับ เป็นกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ ก็ให้พิมพ์เข้าไปนะครับ อันนี้คือในของ Facebook นะครับ อันนี้ผมทำใน ในโทรศัพท์ให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เกมมือถือ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ เล่นหาเงิน นี่นะครับ เราก็จะเจอกลุ่มเพจนะครับ เกมมือถือเล่นหาเงิน เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้าจาก เอ่อ YouTube นะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตามก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ ใน ในของ YouTube ก็ เอ่อ ให้พิมพ์เหมือนกันนะครับ เกมมือถือเล่นหาเงินเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามช่องของผมนะครับ ก็ให้เข้าไปที่คลิปของผมได้เลยนะครับ นะครับ ก็สมมุติว่าผมจะเข้าไปดูนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตว่าด้านล่างนะครับ อ่า ตรงชื่อเกมนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ พูดผิด ตรงชื่อคลิปนะครับ มันจะมีนะครับ มันจะมี เอ่อ เหมือนลูกศรนะครับ เหมือนลูกศรชี้ลงนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับ เพจรวมพลคนรักโปเกมอนนะครับ แล้วก็เพจเกมมือถือเล่นหาเงิน เราก็กดที่ลิงก์เพจเกมมือถือเล่นหาเงินได้เลยครับ อ่ะเมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะเชื่อมมายังเพจเกมมือถือเล่นหาเงินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เราสามารถเข้ามาดูเรทเงินของแต่ละเกมแล้วก็กลุ่มซื้อขาย เอ่อของแต่ละเกมได้นะครับ อ่าอย่างนะครับเรทเงินในเกมตอนนี้นะครับ อันนี้ผมอัปเดตให้ล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นของเดือนมีนานะครับ ซึ่งผมอัปเดตให้ล่าสุดนี่วันที่ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า มีนานะครับ อันนี้ผมอัปเดตให้ล่าสุดนะครับ ก็อย่างโทรามนะครับ หนึ่ง เอ็ม ก็ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ บาท คาบาวโมบายนะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง สองจุดห้า นะครับโรฮาน เอ็ม นะครับ ก็ประมาณ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดเจ็ด บี้ต่อ หนึ่ง บาทนะครับอสุราออนไลน์ครับ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า Maple Story นะครับ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ไอรูน่าออนไลน์นะครับ หนึ่งพัน เอ็ม เท่ากับประมาณ ห้าสิบห้า wallet นะครับ ทีนี้เรามากดเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ก็จะมี วี สี่ นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นเกมที่ เจ็ด ก็ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็หรือว่าเพชรแดงนั่นแหละครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถึง สองร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเรทเงินในเกมที่นี้ ในเรื่องของกลุ่มเพจซื้อขายนะครับ พอดีเพื่อนๆสงสัยนะครับว่า ซื้อขายตรงไหนนะครับ บางคนหาไม่เจอนะครับ คือในกลุ่มเพจเราจะสามารถขายไอเทมได้ด้วย ไม่ใช่ขายแค่เงินในเกมอย่างเดียว หรือว่าเพชรในเกมอย่างเดียวนะครับ เราจะสามารถขายไอเทมเป็นเงินจริงได้ด้วย ในส่วนของเกมที่มันสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นคำว่าอ่าอย่างเกมโทรัมออนไลน์นะครับ ก็จะมีผมจะพิมพ์ไว้ว่าเพจหนึ่งเพจสองนี่นะครับ คือเพจหนึ่งเพจสองนะครับเขาจะมันจะเป็นกลุ่มซื้อขายทั้งสองเพจนะครับ ผมก็เลย เอามาให้ทั้งสองเพจเลยนะครับ ก็ให้เราถ้าเราจะขายนะครับ เราก็ไปวางขายทั้งสองเพจได้เลยนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมีการวางขายไอเทมนะครับ อันนี้อย่างเกมโทรัมออนไลน์นะครับ ก็เพจหนึ่งเพจสองนะครับ ก็จะเป็น ขายของโทรัมออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละเพจกันนะครับ เราจะขายเพจไหนเราก็ไปดูนะครับ เพจไหนราคาเงินดีนะครับ เราก็เข้าไปขายเพจนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับ อันที่สองคือ โทรัมออนไลน์มีสองเพจนะครับ ที่ผมเอาเอาไว้ให้นะครับคาบาวโมบายนะครับคาบาวโมบายก็มีสองเพจเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปดูนะครับ การขายของแล้วก็ขายไอเทมได้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือโรฮานเอ็มนะครับ โรฮานเอ็มผมก็ทิ้งไว้ให้สองเพจเหมือนกันนะครับ เราก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่าเขาขายบี้กันที่ราคาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ ต่อมานะครับอสุราออนไลน์นะครับ อันนี้ก็สองเพจเหมือนกันนะครับอสุราออนไลน์นี่ก็ทิ้งไว้ให้สองเพจนะครับ แล้วก็ Maple Story นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ให้สองเพจนะครับ Arena ออนไลน์นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ให้ อันนี้หนึ่งเพจนะครับ ทิ้งไว้ให้เพจเดียวนะครับ ต่อมาครับล่าสุดนะครับก็คือ วี สี่ นะครับ วี สี่ นี้ก็มีเพจเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มเพจของแต่ละเกมนะครับ ที่ผมเอาไว้ให้ก็เป็นช่องทางในการที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายไอเทมจะได้สะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะพิมพ์หาใน ใน ในแฟนเพจไม่เจอนะครับ ผมก็เลยเก็บรวบรวมข้อมูลมาให้ในส่วนนี้จะได้ง่ายนะครับ ง่ายต่อการที่จะ ไปขายไอเทม ทีนี้สำหรับคนที่บางคนถามว่า ในส่วนของแต่ละเกมเราจะดูวิธีตรงไหนนะครับ คือผมก็ทำถ้าเกิดใครเข้ามาในกลุ่มเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีคลิปในการสอนเรื่องต่างๆนะครับ อย่างช่วงนี้เป็นช่วงเมื่อกี้นะครับ เป็นเรื่องของเกมโรฮานเอ็มนะครับ ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมโรฮานเอ็มไว้ให้นะครับ ก็ลองเลื่อนๆดูนะครับ ส่วนโทรัมออนไลน์นะครับ โทรัมออนไลน์นี่ผมทำตั้งแต่ก่อนก่อนเพื่อนเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็อาจจะอยู่ด้านล่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลื่อนๆลงมานะครับ เราก็จะเห็นของโทรัมออนไลน์อยู่นะครับ อันนี้คือถ้าดูในกลุ่มเพจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเข้าไปดูในช่องของผมนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดใครจะเข้าไปดูในช่องของผมจาก YouTube นะครับ ก็ให้กดที่รูปวาด ตรงรูปด้านล่างนะครับ ที่เป็นคำว่า ที เค Channel นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะเข้ามาในช่องของ YouTube ของผมนะครับ เราก็มาดูนะครับ ซึ่ง การดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะดูในเรื่องของแต่ละเกมไปเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ playlist นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแยกๆเป็นเกมให้นะครับ อย่างเกมมือถือเล่นหาเงินของโทรัมออนไลน์เนี่ย อันนี้ผมแยกไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะเรื่องของเกมโทรัมออนไลน์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เข้าไปดูได้ ส่วนเกมของอย่างโรฮานเอ็มนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ playlist ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ในเร็วๆนี้แหละ ถ้าใครอยากจะดูเรื่องของเกมโรฮานเอ็มก็ อันนี้โรฮานเอ็มก็ทำไว้อยู่นะครับสามคลิป แต่ว่ายังไม่ได้อัพเพิ่มเติม เพราะว่าจริงๆทำไปเยอะกว่านี้นะครับ ผมต้องไปอัพวิดีโอเข้า playlist ให้อีกนะครับ มันก็จะเป็นช่องทางในการดูที่ง่าย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอ่อ เราจะได้ไม่ต้องไป ค้นหาวิดีโอยากนะครับ ก็คือถ้าเข้ามาที่ช่องของผมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ playlist เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ กดที่กดเข้าไปที่คลิปนะครับ กดเข้าไปที่คลิป แล้วก็จะเห็นด้านล่างว่าคำว่า ที เค Channel นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ให้เข้าไปที่ด้านบนนะครับ ที่ว่า playlist นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูดูนะครับว่ากลุ่มเพจอ่า playlist ที่ผมทำให้แต่ละเกมนะครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับ รวมถึงจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัปเดตนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็พยายามอัปเดตให้ตลอดให้ทุกวันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้เป็นแนวทางในการเล่นเกมเพื่อหาเงินแล้วก็เพื่อความสนุกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ